ก็กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับทุกคนวันนี้นะครับพี่ก็จะมาตั้งค่าตามคนดังตามนักสตรีมเมอร์นะครับแล้วก็ตามนักแข่งนะครับพี่เขาบอกเลยครับเนาะว่าวันนี้ก็ไม่ใช่ใครที่ไหนนะครับเพราะว่าเป็นคนที่ทุกคนขอมาเยอะที่สุดเลยนะครับก็เป็นทางด้านของปาอ้ามนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับพี่เขาบอกเลยครับเนาะว่าปาอ้ามนะครับก็คือเป็นคนหนึ่งนะครับที่แบบว่าเป็นนักสตรีมเมอร์นะครับเนาะที่ดึงหัวเก่งเลยนะครับเนาะพี่เขาบอกเลยครับเนาะว่าฝีมือไม่ แจกโค้ดสุ่ม ID ฟรีเว็บนุกเกอร์โซนจดทะเบียนการค้าเป็นที่เรียบร้อย แจกไปแล้วกว่า 500 ID ไม่โกงไม่เกรียนแน่นอน อันนี้โค้ดที่จะแจกในวันนี้นำไปเติมได้ทุกคนเลย มาสุ่มหมวก F ครั้งละ9 point ทุกคน สุ่มทีเดียว 10 ครั้งไปเลยนะครับ มาดูจะได้ไหม ได้มาแล้วนะครับทุกคนได้รหัสมาแล้วนะครับ ไปเข้าเกมกันเลย เข้าเกมมาแล้วนะครับ มีหมวก F จริง ๆ ด้วยนะครับ ก็คือโคตรคุ้มเลยของแท้เลยนะครับเนาะแค่ 90 ได้หมวก F แท้ใครจะสุ่มตามเข้าลิงก์มาได้เลยนะครับ ไม่โกง 100%เพจคนติดตาม 40,000 มี ID และให้เช่าด้วยชั่วโมงละ 40 บาท ลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้นะครับใส่เล่นๆเลยนะครับเนาะดึงหัวเข้าทุกเม็ดเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับเดี๋ยวพี่จะมาสอนตั้งค่าตามป่าอาร์มละกันนะครับเนาะมาดูละกันนะครับว่าจะมีอะไรบ้างนะครับ แต่พี่จะบอกไปละเอียดนะครับเนาะก็คือนับตั้งแต่การตอบสนองการควบคุมขนาดปุ่มยิงนะครับแล้วก็ออปชันต่างๆนะครับเนาะที่ป่าอาร์มใช้นะครับ ถ้าอันไหนที่ใช้ในมือถือไม่ได้นะครับเนาะเดี๋ยวพี่จะปรับใช้ในมือถือให้ละกันนะครับเนาะแล้วก็พี่ขอบอกเลยนะครับว่าป่าอาร์มนะครับเนาะก็คือเขาเล่นในคอมนะครับเนาะก็มีบางอย่างนะครับที่แบบว่าอาจจะปรับเล่นในมือถือไม่ได้นะครับก็ต้องมีการปรับเปลี่ยนนิดนึงนะครับแต่ก็ไม่เป็นห่วงนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยครับว่าพี่จะสอนปรับเปลี่ยนละกันนะครับออกมาดีแน่นอนนะครับเนาะก็จะประมาณเลยครับแล้วก็พี่ขอบอกเลยครับเนาะว่าถ้าคลิปนี้นะครับมีคนดูเยอะนะครับก็ถ้าคนไหนนะครับเข้ามาดูพี่แล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ละกันนะครับก็อย่างที่บอกเลยนะครับว่าคลิปนี้มีคนดูเยอะเกิน 5,000 คนดูนะครับก็รับไปเลยในส่วนของบัตร Garena ฟรีๆมูลค่า 150 บาทนะครับเดี๋ยวพี่ทำการแจกให้แบบฟรีๆละกันนะครับเนาะถ้าตีนเพชรประมาณ 500 กว่าเพชรเลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะก็คือเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ได้เลยนะครับเดี๋ยวพี่ทำการแจกให้แบบฟรีๆละกันนะครับเนาะก็จะเบามาเลยนะครับน้องๆพี่เขาบอกเลยครับเนาะว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้เพชรฟรีจากพี่นะครับเนาะก็เป็นกิจกรรมดีๆจากพี่เองนะครับเนาะมาเรามาเริ่มตั้งค่ากันเลยดีกว่านะครับทุกคนก็คือนี่เลยนะครับจะเป็นตั้งค่าของปาอ้ามนะครับเนาะก็คือสำหรับอันแรกนะครับพี่จะเริ่มจากการตอบสนองแล้วกันนะครับก็คือแบบว่าสำหรับปาอ้ามนะครับเขาเล่นในคอมนะครับเนาะอันแรกเขาตั้งเป็น0นะครับพี่เขาบอกเลยครับเนาะว่าเล่นในมือถือไม่ได้แน่นอนนะครับเนาะปาอ้ามตั้งเป็น0เราตั้งอยู่ที่100แล้วกันนะครับเพราะว่าถ้ามือถือตั้งเป็น0เหมือนปาอ้ามนะครับเนาะก็คือจะเล่นไม่ได้นะครับเพราะว่ามันจะฝืดนะครับปัดไม่ไปเลยนะครับเนาะก็จะเป่ามาเลยครับเนาะแล้วก็ต่อมาก็เป็นทางด้านของกล้อง red dot นะครับสำหรับกล้อง red dot นะครับน้องๆพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าถ้าจะตั้งเหมือนป่าอ้ามนะครับเนาะก็คือ อาจจะตั้งได้แต่ก็อาจจะเล่นยากนะครับเนาะอาจจะดึงหัวไม่ขึ้นด้วยซ้ำนะครับเนาะก็ป๋าอาร์มเขาตั้งเป็น0นะครับเนาะสำหรับกล้อง red dot นะครับพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าเล่นในมือถือไม่ได้นะครับถ้าจะตั้งเป็น0เหมือนป๋าอาร์มนะครับเนาะก็พี่จะสอนปรับเปลี่ยนเป็น100แล้วกันนะครับเนาะอันนี้แบบว่าแนะนำแล้วกันนะครับให้ปรับเป็น100แล้วกันนะครับเนาะก็พี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าป๋าอาร์มปรับเป็น0นะครับเนาะมือถือเล่นไม่ได้นะครับเนาะแล้วก็ต่อมาก็เป็นทางด้านของ scope คูณ2นะครับสำหรับ scope คูณ2ป๋าอาร์มนะครับก็ตั้งเป็น0เหมือนกันนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าเล่นในคอมนะครับเนาะก็สามารถเล่นได้นะครับเพราะว่าในคอมมีแกน X แล้วก็แกน Y นะครับเนาะพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าสามารถปรับ DPI เมาส์ได้อีกนะครับเนาะก็มีหลายอย่างนะครับสำหรับในคอมนะครับแต่ถ้าเล่นในมือถือนะครับเราไม่ค่อยมีอะไรให้ปรับนะครับเนาะก็ให้ตั้งเป็น100แล้วกันนะครับพี่แบบว่าสอนฉบับปรับเปลี่ยนไปในตัวเลยนะครับเนาะก็พี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าปรับเปลี่ยนเป็น100แล้วกันนะครับเนาะก็จะประมาณเลยครับเนาะแล้วก็ต่อมา scope คูณ4นะครับสำหรับ scope คูณ4ก็คือป๋าอาร์มตั้งอยู่ที่0นั่นเองนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าป๋าอาร์มนะครับก็คือตั้งเป็น0นั่นเองนะครับเนาะก็ถ้าเล่นในมือถือเล่นไม่ได้นะครับเนาะจะพี่บอกเลยกันนะครับเนาะก็ปรับเป็น100แล้วกันนะครับเพราะว่าถ้าเล่นในมือถือนะครับเนาะเล่นไม่ได้แน่นอนนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าเล่นในมือถือนะครับก็ต้องปรับเป็น100นะครับเนาะแล้วก็กล้อง red dot หรือว่าลำกล้อง sniper นะครับเนาะก็คือลำกล้อง sniper ป๋าอาร์มปรับอยู่ที่46นะครับเนาะอันนี้ก็เป็นของป๋าอาร์มเลยนะครับก็อยู่ที่46นะครับพี่ขอบอกเลยครับเนาะว่าปรับประมาณนี้นะครับเล่นในมือถือได้นะครับแล้วก็เล่นในคอมได้นะครับเนาะถ้าปรับประมาณนี้นะครับก็ถือว่าดีเลยนะครับเนาะถ้าปรับเยอะกว่านี้นะครับเนาะก็ถือว่าจะไม่ดีนะครับเนาะถ้าปรับประมาณนี้พอดีแล้วนะครับเนาะก็เล่นได้ทั้งในมือถือแล้วก็ Android นะครับเนาะไม่ใช่มือถือ Android นะครับก็คือเล่นได้ในทั้งมือถือแล้วก็ในคอมนะครับเนาะก็จะประมาณเลยครับแล้วก็มุมมองอิสระนะครับเนาะสำหรับป้าอ้ามนะครับเนาะตั้งอยู่ที่0เลยนะครับเนาะพี่จะแนะนำแล้วกันนะครับให้ปรับอยู่ที่90ละกันนะครับถ้าคนเปิดนะครับเนาะส่วนคนไม่เปิดก็ปิดไปได้เลยนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับเนาะก็ถือว่าตั้งค่าก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะก็สำหรับปรับเปลี่ยนละกันนะครับเนาะพี่เขาบอกเลยครับว่าตั้งค่าป้าอ้ามนะครับเนาะก็คืออาจจะตั้งค่าในคอมได้นะครับแต่มือถืออาจจะไม่ได้นะครับเนาะก็จะประมาณเลยครับแล้วก็ option นะครับเนาะสำหรับ option พี่จะแนะนำประมาณนี้แล้วกันนะครับเนาะก็คือนี่เลยนะครับตั้งตามนี้ได้เลยนะครับก็อันแรกนะครับก็ให้ใช้เป็นเริ่มต้นนะครับอันที่2นะครับก็ใช้แสดงเมื่อ scope นะครับแล้วก็อันที่3ให้เราเปิดนะครับเนาะอันที่4นะครับให้เราเปิดอันที่5ให้เราปิดนะครับเนาะแล้วก็อันที่6ให้เราเปิดอันที่7ให้เราเปิดนะครับแล้วก็อันที่8นะครับให้เราเปิดนะครับเนาะส่วนอันที่9นะครับให้เราปิดนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะอยากตั้งตามนี้ก็ได้นะครับเนาะแต่ถ้าไม่อยากตั้งก็สามารถตั้งตามใจได้นะครับเนาะสำหรับเรื่อง option หรือว่าการควบคุมนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับเนาะก็ขึ้นอยู่กับบุคคลเลยนะครับแต่พี่แนะนำให้ตั้งแบบนี้ดีกว่านะครับก็คือออกมาดีมากๆเลยนะครับเนาะแล้วก็อันนี้พี่เสริมให้นิดนึงแล้วกันนะครับก็เป็นทางด้านของขนาดปุ่มยิงนะครับเนาะสำหรับขนาดปุ่มยิงพี่เสริมให้นิดนึงแล้วกันนะครับพี่ขอบอกเลยครับเนาะว่าขนาดปุ่มยิงนะครับเนาะก็สำคัญระดับหนึ่งเลยนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าปุ่มยิงนะครับเนาะก็คือพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าปุ่มยิงนะครับพี่จะแนะนำแบบนี้แล้วกันนะครับก็มี 48 58 แล้วก็ 68 นะครับเนาะก็แบบว่าถ้าคนไหนนะครับเนาะตั้ง 48 นะครับก็ขนาดมือถือหรือว่าหน้าจอมือถือนะครับเล็กๆนะครับส่วนคนไหนนะครับที่แบบว่าตั้งนะครับเนาะประมาณ 58 นะครับก็เป็นรุ่นที่ผลิตออกมาจากปัจจุบันนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่า 58 นะครับเนาะจะพอดีมากๆนะครับแล้วก็ดึงหัวดีจัดๆเลยนะครับแล้วก็ตำแหน่งนะครับเนาะก็คือเป็นประมาณนี้นะครับตำแหน่งการวางปุ่มนะครับให้วางประมาณนี้นะครับเวลาการดึงให้ดึงขึ้นประมาณนี้นะครับเดี๋ยวพี่จะขีดลูกศรไว้ให้ละกันนะครับเนาะว่าดึงขึ้นประมาณไหนนะครับแล้วก็เวลาการดึงหัวนะครับให้ดึงเป็นจังหวะด้วยนะครับไม่ใช่ว่าดึงมั่วๆชั่วๆนะครับก็คือการดึงหัวนะครับเนาะก็ต้องรอให้ศัตรูนิ่งนะครับเนาะหรือว่าให้ศัตรูเปิดเรามาก่อนนั้นนึงนะครับจังหวะนั้นศัตรูจะนิ่งนะครับแล้วเราสามารถดึงหัวได้นะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้เนี่ยนะครับเนาะสำหรับเทคนิคนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าเทคนิคนี้นะครับเนาะก็คือใช้ได้ทุกรูปแบบเลยนะครับเนาะไม่ว่าจะเป็นปืนอะไรก็สามารถใช้ได้นะครับเนาะให้ศัตรูสวนเราก่อนนะครับเนาะหรือว่าเปิดเราก่อนนัดนึงนะครับแล้วเราค่อยสวนกลับนะครับเนาะก็หมุนตัวรอเลยนะครับเนาะอันนี้นะครับก็เป็นสาเหตุนะครับที่แบบว่าคนดึงหัวนะครับเขาหมุนตัวรอนะครับก็รอให้ศัตรูเปิดก่อนนัดหนึ่งแล้วค่อยตามนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าอันนี้นะครับน้องๆก็เป็นทางด้านของขนาดปุ่มยิงนะครับแล้วก็เทคนิคลับนะครับเนาะที่ไม่เคยเปิดเผยจากที่ไหนเลยนะครับเนาะก็พี่เขาบอกเลยนะครับเนาะไม่ค่อยมีใครนะครับที่แบบว่ามาเปิดเผยแบบนี้เลยนะครับเนาะเทคนิคนะครับแล้วก็ต่อมานะครับเนาะก็คือพี่เขาบอกเลยครับเนาะว่าทุกวันนี้นะครับการตั้งค่านะครับก็คือหาไม่ได้แล้วนะครับเนาะแล้วก็หายากมากๆเลยนะครับถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาดูคลิปพี่แล้วนะครับเนาะพี่ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยละกันนะครับเพราะว่าหลายๆคนก็อยากได้ตั้งค่าเหมือนกันนะครับเนาะแชร์ให้เพื่อได้รู้ละกันนะครับเนาะว่าตั้งค่าอยู่ช่องพี่นะครับอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ต่อมาก็เป็นทางเรื่องของเรื่องกราฟิกนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยครับว่ากราฟิกนะครับป่าอาร์มก็คือเล่นในคอมที่โหดนะครับเนาะก็แน่นอนอยู่แล้วนะครับก็คือเขาตั้งขั้นสุดเลยนะครับแต่พี่จะไม่แนะนำสำหรับมือถือละกันนะครับเพราะว่าบางคนมือถือสเปคไม่แรงนะครับจะไปตั้งขั้นสุดก็คือแหลกจัดๆเลยนะครับเนาะก็ตั้งให้เหมาะสมละกันนะครับเนาะก็ดูละกันนะครับว่ามันปรับให้ประมาณไหนแล้วก็ตั้งตามนั้นละกันนะครับแล้วก็เรื่อง DPI นะครับเนาะสำหรับเรื่อง DPI นะครับก็คือ Android นะครับใส่อยู่ที่ 900 นะครับส่วน iOS นะครับใส่อยู่ที่ 120 นะครับเนาะอันนี้ก็เป็นทางด้านของ DPI ที่ทุกคนจะได้ใส่นะครับเนาะก็ให้ใส่ประมาณนี้ละกันนะครับเนาะพี่เขาบอกเลยครับเนาะว่า iOS นะครับหรือว่าเล่นใน iPad นะครับเนาะก็ใส่อยู่ที่ 120ละกันนะครับเนาะแล้วก็ Android ตั้งอยู่ที่ 900 นะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเนาะสำหรับตั้งค่าทั้งหมดทั้งมวลของป่าอานะครับก็ถ้าผิดถูกอะไรนะครับเนาะหรือว่าผิดถูกยังไงนะครับก็ขอโทษขออภัยด้วยละกันนะครับอาจจะไม่ถูกเป๊ะๆนะครับเนาะแต่ก็หาข้อมูลได้ประมาณนี้นะครับเนาะก็ฝากกันด้วยละกันนะครับแล้วก็พี่มาปรับเปลี่ยนนิดนึงให้ใช้ได้ในมือถือนะครับก็ ถ้าไม่เหมือนหรือว่าถ้าดึงหัวไม่ขึ้นนะครับเนาะก็ขอโทษขออภัยด้วยกันนะครับเพราะว่าพี่ก็ทำดีที่สุดนะครับเนาะก็คือแบบว่าเอาออกมาให้ดีที่สุดนะครับเพราะว่าปรับเปลี่ยนให้มันเล่นในมือถือได้นะครับเนาะก็จะประมาณเลยครับเนาะแต่ถ้าไม่ดีเดี๋ยวพี่จะมีตั้งค่าของพี่ให้แล้วกันนะครับที่แบบว่ามีการ test มีการทุกอย่างเลยนะครับเนาะเดี๋ยวพี่จะเอามาฝากแล้วกันนะครับเนาะก็จะประมาณเลยครับเนาะก็ถือว่าคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้แล้วนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งทีด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็สำหรับน้องๆคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าเป็น FC คนใหม่นะครับถ้าเป็น FC คนใหม่ก็ฝากกดติดตามด้วยละกันคนละหนึ่งทีนะครับคลิปไม่ได้คลิปไม่แจ้งเตือนฝากกดกระดิ่งคนละหนึ่งทีด้วยละกันนะครับพี่ขอบอกเลยครับเนาะว่าการสนับสนุนที่ดีนะครับเนาะก็แค่การกดไลค์กดแชร์นะครับไม่ต้องเสียตังค์สักบาทเลยนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับเนาะสำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเนาะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าละกันนะครับก็เป็นคลิปวันพรุ่งนี้แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเนาะบ๊ายบาย